ศิลปะแม่ไม้มวยไทยก็หมายถึงท่าทางของการผสมผสานการใช้หมัด เท้า เข่า และศอก เพื่อการบุกหรือตั้งรับในการต่อสู้ จนผู้คนทั่วโลกต่างให้การยอมรับว่ามวยไทยของเรา เป็นศิลปะการป้องกันตัวที่อันตรายมากที่สุดชนิดหนึ่ง แต่ท่านผู้ชมทราบหรือไม่ครับ ว่าไม่ใช่แค่มนุษย์เท่านั้นนะครับ ที่มีการต่อยเตะเพื่อต่อสู้และป้องกันตัว สัตว์บางชนิดที่อาศัยอยู่ร่วมโลกกับเรา พวกมันก็มีการเหวี่ยงกำปั้นเพื่อต่อสู้ หรือใช้ลูกเตะพิฆาตเพื่อเอาตัวรอดได้เช่นกัน รายการตามไปมองของเราในวันนี้ จึงขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ 8 ชนิด ที่มีการออกอาวุธในการต่อสู้คล้ายกันกับมนุษย์ ซึ่งถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว ก็ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ ม้าลายเหยื่ออันโอชะของสัตว์นักล่าต่างๆ ที่พยายามจะล่าและกินม้าลายเหล่านี้แทบทุกครั้งที่พบเจอ แต่ทว่าเจ้าสัตว์ชนิดนี้ไม่ใช่เหยื่อที่จะยอมแพ้ต่อนักล่าง่ายๆนะครับ เพราะว่ามันมีท่าไม้ตายที่เด็ดอยู่อย่างหนึ่ง ที่แม้แต่พญาราชสีห์ที่ต้องการจะกินมัน ก็ยังเคยโดนถีบหน้าแตกจนเลือดอาบมาแล้ว นั่นก็คือการเตะหรือการดีดอันทรงพลัง ที่ดูคล้ายการกระโดดถีบขาคู่ของพระเอกหนังบู๊ทั้งหลาย โดยที่ม้าลายเหล่านี้จะมีกล้ามเนื้อบริเวณขาหลังที่แข็งแรง จึงทำให้การเตะหรือถีบของม้าลายในแต่ละครั้ง สามารถวัดความหนักหน่วงได้ถึง 1,500 ปอนด์ พวกมันจึงสามารถน็อกเอาท์ไฮยีน่าที่ต้องการจะมากินมัน หรือแม้แต่สัตว์ขนาดใหญ่อย่าง wildebeest ได้โดยการเตะเพียงแค่ครั้งเดียวนั่นเอง สัตว์ชนิดต่อไปที่มีลีลาการต่อสู้คล้ายกับการต่อสู้ของมนุษย์ นั่นก็คือกอริลลา เนื่องจากในเวลาที่มันต้องต่อสู้กับศัตรูหรือกอริลลาด้วยกันเอง พวกมันมักจะใช้แขนหรือขาหน้าที่ทรงพลังทำการทุบหรือชกไปที่คู่ต่อสู้ของมัน อย่างเช่นกอริลลาคู่นี้ ที่ดูเหมือนว่ามันจะตกลงคิวการโชว์ตัวกันไม่ลงตัว มันจึงยืนแลกหมัดกันต่อหน้านักท่องเที่ยวอยู่ครู่หนึ่ง ซึ่งถ้าหากเราสังเกตการต่อสู้ของพวกมันแล้ว ก็ดูเหมือนจะคล้ายนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทคู่หนึ่งที่กำลังยืนแลกหมัดกันอย่างดูเดือดบนสังเวียน ซึ่งการต่อสู้ของกอริลลาคู่นี้มันน่าทึ่งจนแอดต้องหยิบแว่นตาออฟตัสมาใส่ แว่นยอดนิยมของเกมเมอร์ชื่อดังทั่วโลก เนื่องจากตัวเลนส์ของแว่นเป็นเลนส์รุ่นใหม่ ที่มีชื่อว่า Retina X Amber ที่มีสารเคลือบสีเหลืองอ่อนๆมาช่วยลดแสงสีฟ้า ที่จะช่วยปรับความคมชัดของภาพ ให้มีความสบายตาในขณะดูคลิปรายการของเราหรือว่าเล่นเกม อีกทั้งโครงสร้างของขาแว่นยังมีความบางเฉียบ ที่เทียบเท่ากับกระดาษเพียง 3 แผ่นวางซ้อนกันเท่านั้น และยังมีความพิเศษตรงที่สามารถบิดโค้งงอได้ จึงทำให้ป้องกันการหักจากการกดทับหรือการตกหล่นได้เป็นอย่างดี ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมสนใจ ก็สามารถติดต่อสอบถามไปได้ที่ Facebook Optus และใช้โค้ดการซื้อว่า DI คุณก็จะได้ส่วนลดจากทางร้านทันทีอีกด้วย จิงโจ้สัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศออสเตรเลียและยังเป็นสัตว์ที่มีลักษณะเฉพาะที่พิเศษเนื่องจากมันมีกระเป๋าติดอยู่ที่บริเวณหน้าท้องของมันอีกทั้งเจ้าสัตว์ชนิดนี้ยังมีการต่อสู้ที่คล้ายกับมนุษย์มากๆชนิดหนึ่งเนื่องจากในเวลาที่จิงโจ้เหล่านี้ต้องต่อสู้มันจะพยายามใช้ขาหน้าของพวกมันผลักไปที่บริเวณใบหน้าหรือว่าล็อกคอของคู่ต่อสู้เอาไว้จากนั้นเมื่อมันได้จังหวะมันจะใช้หางที่เปรียบเสมือนขาที่5ของมันค้ำยันกับพื้นและกระโดดถีบไปที่ร่างกายของคู่ต่อสู้ซึ่งการถีบของจิงโจ้ในแต่ละครั้งสามารถวัดความหนักหน่วงได้ถึง759ปอนด์แต่อย่างไรก็ตามครับในปัจจุบันพวกมันถูกชาวออสเตรเลียยกให้เป็นวายร้ายทางการเกษตรและเป็นตัวการของอุบัติเหตุบนท้องถนนของออสเตรเลียจึงทำให้เจ้าสัตว์ชนิดนี้เคยยืนแลกหมัดกับชาวออสซี่มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนอีกด้วย เชื่อว่าท่านผู้ชมทุกท่านต่างก็ทราบกันดีว่ายีราฟเป็นสัตว์ที่สูงที่สุดในโลกแต่ท่านผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่านอกจากยีราฟจะมีความสูงที่สุดในอาณาจักรสัตว์แล้วพวกมันยังมีแรงเตะที่หนักหน่วงที่สุดในโลกอีกด้วยโดยที่ยีราฟเหล่านี้จะมีกล้ามเนื้อขาหลังที่ทรงพลังอย่างมากจึงทำให้มันสามารถเตะได้หนักหน่วงถึง 2,000 ปอนด์ซึ่งพวกมันมักจะใช้แรงเตะที่ทรงพลังนี้ขับไล่สัตว์ที่เข้ามาก่อกวนและสัตว์นักล่าที่หมายจะกินมันและลูกของมันอย่างเช่นสิงโตฝูงนี้ที่ต้องการจะล่ายีราฟตัวนี้กินเป็นอาหารแต่พวกมันกลับโดนยีราฟเตะพร้อมกับกระทืบซ้ำจนสิงโตในกลุ่มตัวหนึ่งต้องลงไปนอนจมกองฝุ่นอยู่ที่พื้นและโดนยีราฟตัวนี้กระทืบจนตายในเวลาต่อมานั่นเอง กัวนาโค สัตว์ที่จะสามารถพบเจอได้เฉพาะทวีปอเมริกาใต้เป็นสัตว์ชนิดต่อไปครับท่านผู้ชมที่มีการต่อสู้ที่คล้ายกันกับมนุษย์เนื่องจากในเวลาที่พวกมันต้องต่อสู้กันเองนั้นพวกมันมักจะพับขาหน้าเพื่อให้ข้อต่อของขามีลักษณะที่คล้ายกับเข่าของมนุษย์อย่างเช่นการต่อสู้ของกัวนาโคคู่นี้ที่ดูเหมือนว่าพวกมันจะขัดใจอะไรกันสักอย่างจนพวกมันต้องเปิดฉากการต่อสู้กันอย่างดุเดือดไม่ว่าจะเป็นการกัดไปที่ลำคอหรือการพยายามกระโดดเอาข้อพับชนอกหรือท้องของคู่ต่อสู้ซึ่งดูไปดูมาแล้วการต่อสู้ของกัวนาโคคู่นี้ช่างเหมือนท่าเข่าลอยของพี่โทนี่จามากๆเลยว่าไหมครับท่านผู้ชม ในบริเวณเขตทะเลทรายซาฮารา มีสัตว์อยู่ชนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมที่มีหน้าตาและสีสันบนลำตัวที่สวยงามแต่มันกลับมีลีลาการล่าเหยื่อที่ดุดันนั่นก็คือนกเลขานุการนกที่ได้รับสมญานามว่าเป็นนกจอมกระทืบโดยที่นกชนิดนี้จะมีพฤติกรรมการล่าเหยื่อที่แปลกกว่านกชนิดอื่นทั่วไปนั่นก็คือมันจะใช้วิธีการเดินเท้าเพื่อล่าเหยื่อซึ่งเหยื่อของมันมักจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กแมลงหรือไม่เว้นแม้แต่งูพิษและเมื่อไหร่ก็ตามที่มันพบเจอเหยื่อที่มันต้องการมันจะใช้เท้าที่เรียวยาวแต่ทรงพลังของมันกระทืบไปที่ตัวเหยื่อจนเหยื่อของมันสิ้นใจและกลายเป็นอาหารของมันไปในที่สุดนั่นเอง หมี สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ ที่มีความสามารถในการยืนด้วยสองขาหลังได้อย่างมั่นคง เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งครับ ที่มีลีลาการต่อสู้ที่คล้ายกันกับมนุษย์ โดยที่หมีเหล่านี้ เวลาที่มันทำการต่อสู้กัน หรือต้องการขับไล่สัตว์ที่เข้ามาบุกรุกอาณาเขต มันจะสามารถยืนตัวตรงได้เหมือนกับมนุษย์ อีกทั้งในการต่อสู้ของมันนั้น พวกมันยังสามารถใช้ขาหน้าที่เปรียบเสมือนแขนของมัน ล็อกไปที่คอหรือฟาดไปที่ลำตัวของคู่ต่อสู้ ซึ่งรวมไปถึงการใช้อุ้งเท้าหน้าที่มีกรงเล็บที่แหลมคมตบไปที่ร่างกายของผู้บุกรุกได้อีกด้วย กางตั๊กแตน7สี สัตว์ที่มีสีสันสวยงาม และมีลำตัวยาวประมาณ 4-6 นิ้ว เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม ที่มีการออกอาวุธในการต่อสู้เหมือนกันกับมนุษย์ โดยในขณะที่สัตว์ชนิดนี้ล่าเหยื่อ มันจะใช้ระยางที่มีลักษณะคล้ายกับกำปั้นชกไปยังเปลือกที่แข็งของเหยื่อจนกว่าจะแตก อีกทั้งผลการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ยังพบว่าสัตว์ชนิดนี้มีหมัดที่หนักกว่าน้ำหนักของตัวเองมากกว่า 1,000 เท่า และมีความเร็วในการออกหมัดราว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมันมีความเร็วมากกว่ากระสุนขนาด .22 และยิ่งไปกว่านั้น มันสามารถชกเหยื่อของมันได้มากถึง 50,000 ครั้ง โดยที่กำปั้นของมันไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลยแม้แต่น้อยอีกด้วย และนี่ก็คือสัตว์ 8 ชนิด ที่มีการออกอาวุธในการต่อสู้คล้ายกันกับมนุษย์ ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปรายการของเรา ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้รายการตามไปมองของเราต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ